เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง KYSK เดี๋ยวนี้มีแบบ ไม่ใช่ชื่อย่อด้วยโอเคเขาเรื่องตอนนี้เราอยู่กันในเกม Epic Treasure Server เวียดนามนะครับผม ผมจะพามาดู กิจกรรมของเซิร์ฟเวียดนามแล้วก็พามาดู โค้ดของเซิร์ฟเวียดนามว่าใส่ตรงไหนแล้วก็ได้อะไรบ้างคุ้มหรือเปล่า ก็ดูคลิปวิดีโอนี้เอาเองแล้วกัน ขั้นแรกก็ไปใส่โค้ดตรงนี้นะอยู่ตรงนี้เนี่ยมาที่3แล้วก็เลื่อนลงมาล่างๆเลย เดี๋ยวตัดภาพไปตอนใส่โค้ดเสร็จเลยเดี๋ยวผมให้ดูว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่โค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้มาดูก่อนนะครับผมว่าเพชรตั้งต้นแล้วก็เงินของผมเนี่ยมีเท่าไหร่ เนี่ยเพชรผมมี350เงินก็มี242แล้วก็ เป็นของอะไรดีถังเบียร์แล้วกัน ถังเบียร์ก็มี7อัน แล้วก็ แก้ว ตอนนี้ผมจะมีไม่มีเลยสักอันนะ ให้ใบอัปเกรดเนี่ยให้ลบ มันอยู่ไหนหรอวะเฮ้ยบอลอส <laughs> ใบอัปเกรดเนี่ยลดไป500,000นะผมเพราะว่า ผมไปเล่นกิจกรรมมานิดหนึ่งดี นี่ของก็ได้ประมาณนี้เลยเอารับให้ดู เนี่ยได้ซันจิ5ดาวด้วย แล้วก็ได้ระดับ S 1ตัว เนี่ยก็ได้ถังเบียร์6แก้ว15แล้วก็อีก2อันนี้ แล้วก็เพชร700แล้วก็กิจกรรมนะผมกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมของการทอยลูกเต๋า แล้วลูกเต๋าเนี่ยสมมติผมกดไปใช่ไหมมันจะเป็นการสุ่มนะครับผมว่าเราได้ หน้าปัดเท่าไหร่เนี่ยได้5ก็เดินไป5แล้วก็ได้เพิ่มมาอีก1อัน อันนี้คือดีนะ แต่ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันนะครับแล้วก็เราเล่นไปแล้วสมมติเราไปหยุดผมทอยได้สมมติเนี่ย ผมทอยได้ ได้5ปึ๊บ4 5นี่ก็จะได้เป็นอันนี้ให้เลือก1ใบ อันนี้อะไรไม่แน่ใจไปไม่ออกเหมือนกันนะ โอเคก็อันต่อไปนะส่วนวิธีการหาลูกเต๋ากันเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการหาลูกเต๋า แต่ดูอันนี้ก่อนนะอันนี้ก็เหมือนกับเซตไทยเลยก็คือการเอาเพชร 5,000 เพชรมาแลกตรงนี้ อันนี้จะเป็นการเติมเงินผมไม่พูดแล้วกัน อันนี้ก็เติมเงิน อันนี้คือการมีคุมะ6ดาวนะครับ6ดาวแต่คุมะนี่จะเป็นระดับ SS 6ดาวหรือขึ้นไปก็จะได้เป็น SS เลย อันนี้เป็นคาริน่านะครับผมคาริน่า6ดาวขึ้นไป เนี่ยตอนนี้กิจกรรม2ตัวนี้กำลังมา มันมาใหม่ นี่แหละวิธีการหาลูกเต๋าอยู่ตรงนี้แหละ ก็คือว่าไอ้พวกหุ่นเชิดพวกเนี้ยเนี่ยมันจะมีลูกเต๋าสมมติว่าเราแลกไป ใช้ตัวละคร4ดาว4ตัว6ดาว2ตัว เราก็จะได้ ทำว่าหุ่นเชิดพวกนี้เอาไปทำอะไรนะมันเอาไว้อัปเกรดตัวละครขึ้น9หรือ10ดาวหรือ8ดาวนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็เนี่ยเราจะต้องใช้พวกนี้ แล้วก็มันจะต้องให้ตรงสายด้วยนะครับผมเนี่ยเป็นสายหัวใจก็ให้ตรงสายกับตัวที่เราอยากอัพ แล้วเมื่อเราแลกมาแล้วปุ๊บเราจะได้ผลพลอยได้พวกนี้มาด้วย เนี่ย ได้ลูกเต๋ามา5อัน รู้สึกว่าได้เกือบทุกอันเลยได้ทุกอันเลย นั่นแหละ อันนี้ก็คือจะเป็น กิจกรรมเอาเพชรมาแลกของนะอันนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อันนี้ก็คือน้ำยา หาจากไหนก็หาจากถังเบียร์ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นการสุ่มถังเบียร์นะครับผมก็จะได้ของตามนี้เลย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมว่าทำอะไร อันนี้คือจะเป็นการสุ่มแก้วให้ครบตามที่กำหนด อันนี้หมุนสปิน อันนี้เหมือนจะต้องเติมเงินนะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเวล50ถึงจะเล่นเจ้าพวกนี้ได้ อะไรอีก ไอพวกนี้ข้ามไปก่อนนะแปลไม่ออกอ๋อมีอันนี้อันหนึ่งก็คือเลเวลตามที่มันกำหนดก็จะได้ของตามนี้เลย อันนี้ไม่ต้องเติมอันนี้ได้เลย ส่วนด้านหลังอันนี้ก็ มันจะเป็นกิจกรรมที่ต้องเติมเงินหมดเลยนะส่วนที่ใส่โค้ดก็อยู่ตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้เลยครับผมก็ ถามว่าคุ้มไหมผมก็ว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่ากิจกรรมของเซิร์ฟเวียดนามเนี่ย คือมันค่อนข้างแจกของเยอะนะเยอะมากเลยเนี่ย ได้3ดาวด้วยถ้าได้80ดาวจะเป็นไรอ่ะมันไม่ขึ้นให้ นั่นแหละคุ้มเลย เนี่ยเหมือนกิจกรรมเนี้ยผู้เล่นใหม่มาเล่นใช่ป่ะ คือแบบได้ของโคตรเยอะ ถ้าวนครบรอบปุ๊บมันก็จะเป็นเวล2เห็นป่ะเนี่ยผมได้ คือครั้งแรกตะกี้ผมสุ่มมาปุ๊บผมได้1ผมได้มา500,000แล้วมันก็จะคูณ2ไปเนี่ยได้ล้านหนึ่งอะถ้าวนมาอีกรอบ คือคุ้มจัดๆนะผม ก็ประมาณนี้แหละคลิปวิดีโอนี้ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยมันจะมีตรงเนี้ย หยิบสมบัติเนี่ยให้มาตอบคำถามถ้าตอบผิดจะได้10เพชรถ้าตอบถูกจะได้20เพชรมีทุกวัน ทั้งหมด5คำถาม ผมอ่านไม่ออกนะแต่ว่า ลองเอาไปแปลภาษาดูหรือไม่ก็โพสดูในกลุ่มแล้วก็ถามเขา ว่าเนี่ยผิดอีกแล้วจะไปแปลออกได้ไงวะ ถ้าเล่นครบหมดแล้วก็ตอบคำถามถูกหมดก็ได้100เพชรต่อวันถ้าผิดก็ได้50เพชรต่อวัน เนี่ยก็ได้มา10เอาเดี๋ยวสุ่มโชว์เลยเอาเผื่อโชคดีได้ SS ไหนดีวะ อันนี้แล้วกัน โหยังไม่เปลี่ยนเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟกูบอลหรือเซิร์ฟเวียดนามแม่งก็เกลือเหมือนเดิมไอ้เหี้ยแค่นี้แหละโอ้